ไปต่อกันที่แฟนบอลกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นแฟนบอลของทีมโบคาจูเนียร์นะคะ เขาเฉลิมฉลองแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบห้า เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดีใจกันสุดๆค่ะ เกมสุดท้ายของโบคาจูเนียร์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ เฉือนชนะติเกรไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการยิงของฟาเบียนไมซอนค่ะ ทำให้คว้าแชมป์อาร์เจนตินาลีกมาครองเป็นสมัยที่ ยี่สิบห้า ทันที และก็เป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากรอคอยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็เสียท่าให้กับทั้งราซิ่งคลับ แล้วก็ซานโลเรนโซมาโดยตลอด และชัยชนะเหนือติเกรนะคะ ทำให้ตอนนี้ค่ะโบคาจูเนียร์มี หกสิบสี่ คะแนนจาก ยี่สิบเก้า เกมนะคะ ก็ทิ้งห่างอันดับที่สอง นั่นก็คือซานโลเรนโซอยู่ หก คะแนน โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นค่ะ ซึ่งโบคาจูเนียร์ในชุดนี้นะคะ ก็นำมาโดยคาร์ลอส เตเบสค่ะ ที่เพิ่งจะย้ายกลับมาจากทีมยูเวนตุสเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาโดยคาร์ลอส เตเบสก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ลงสนามทั้งหมด สิบสอง นัดยิงไป ห้า ประตูค่ะ